โอ้ สะพานมังกรครับที่ดานังครับ กับถนนปักดำ แล้วก็จะมีร้านเบียร์ร้านอาหารเยอะแยะเลยครับ นี่บรรยากาศยามเย็นครับอุณหภูมิก็ประมาณยี่สิบองศา นั่นไงเจ้าพระยาครูซ นี่ครับเป็นเป็นปักดำครูซนะครับ
ดูซิมเบนทีอุ้ยพี่มีไอ้นี่ด้วยชะนี
โอ้เนี่ยครับจะมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยฮะ ปักดำนี่มีร้านไฮแลนด์คอฟฟี่
ไทยแลนด์
โอ้
อ๋อที่เขา แนะนำมาสิใช่ปะ
ใช่ไหม
ไทยแลนด์
ที่บอกว่าร้านกาแฟอร่อย
เออ
ต้องที่ไฮแลนด์นะนะ
ไทยฟู้ด
มีไทยฟู้ดด้วย โอ้นี่เป็นผับ
เบียร์ดราฟบาร์
ผับบาร์เนาะ อืมนี่ครับถนนปักดำครับ มาเที่ยวกันได้ครับ เดี๋ยวจะมาฮะเดี๋ยวเราจะมากันครับ
เดี๋ยวจะมา
เราจะเดินกันถูกปะ